สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปลาหลี่108อาชีพนะคะ วันนี้ มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง เป็นคลิปสั้นๆ สักหนึ่งคลิปแล้วกันนะคะ ทุกคนอันนี้คือ หลอดอลูมิเนียมนะคะ ที่ได้มาจาก ตู้เย็น เนาะอันนี้เราได้มาจากพนักงานเก็บขยะนะคะ ซึ่งดิฉันคิดว่า เจ้าของคนที่แกะออกจากตู้เย็นเนี่ย น่าจะแกะแล้วเอาไปขายที่ร้านใหญ่ ตอนแรกก็คงคิดว่าเป็นทองแดง เอาไปขายแล้วมันเป็นอลูมิเนียม เสร็จแล้วทางร้านเขาคงไม่รับซื้อเพราะว่าเอาไปแบบนี้แล้วไม่ขูดออก หรือว่ายังไม่ได้เอาไปขายเห็นว่าเป็นอลูมิเนียม แล้วก็เลยทิ้งถังขยะเลย พนักงานเก็บขยะก็เก็บมา ซึ่งเราก็ไม่ซื้อจากพนักงานเก็บขยะนะคะ แต่เราเอามาถ่ายให้ทุกท่านได้ดูได้เห็นกันว่า ทุกวันนี้มันมี แล้วนะคะ ดิฉันก็ทำของเก่ารีไซเคิลมาหลายปีนะ ยังไม่เคยเจอที่เป็นหลอดนะทุกคนปกติหลอดนะมันจะเป็นหลอดทองแดงนะ เดี๋ยวจะเอาตัวอย่างให้ดูนะคะ แต่อันนี้นะคะเป็น หลอดอลูมิเนียมค่ะทุกคน ซึ่งก็เพิ่งเจอครั้งแรกค่ะ ปกติถ้าตู้เย็นราคาต่ำๆแล้วก็ ของที่ไม่ดีจริง ๆ มันจะเป็นเหล็กนะคะ ทุกคนจะเจอแบบที่เป็นขดลวดแบบเนี้ยขดไอ หลอดที่อยู่ด้านหลังตู้เย็นเนี่ยด้านหลังด้านข้างเนี่ย ส่วนมากจะเจอเป็นเหล็กกับทองแดง แต่ครั้งนี้เจอแบบ ที่เป็นอลูมิเนียมนะคะ ก็เลยมาถ่ายให้ทุกท่านได้ชมนะคะ ว่าทุกวันนี้มีแบบนี้แล้วนะคะ เวลาไปซื้อของเก่ารีไซเคิลนะคะ มีคนคอมเมนต์เข้ามาถามหลายคนว่าพี่ซื้อตู้เย็นยังไงเนาะ มันบอกไม่ได้นะคะ ว่าซื้อตู้เย็นยังไงเนี่ยมันต้องดู ด้วยว่าตู้เย็นเป็นตู้เย็นรุ่นไหน ตู้เย็นแบบไหน ตู้เย็นลักษณะแบบนี้โอ้มีความน้ำหนักค่อนข้างเบา แล้วก็จะซื้อแพงไม่ได้นะคะ ทุกคนตู้เย็นราคา50 บาทยังมีเลยนะคะ เนาะ ตู้เย็นที่เราซื้ออ่ะ แบบ50 บาท20 บาท หรือบางอันตู้เย็นบางตู้ไม่อยากได้ด้วยนะคะ ไม่เอาค่ะ ไม่ซื้อไม่อยากได้ เนาะเพราะว่ามันไม่คุ้มค่าแกะค่ะทุกคนจริง ๆ แล้วตู้เย็นเครื่องนึงเนี่ยต่อให้แกะได้500-600อ่ะค่าแกะมันก็แพงกว่าค่าตู้เย็นด้วยซ้ำนะคะ เนาะมันก็ไม่คุ้มค่าแกะ ถามว่ามันรีไซเคิลได้ไหมมันรีไซเคิลได้ค่ะ แต่ว่ามันไม่คุ้มค่าแกะค่าทำอ่ะทุกคน นะอย่างยกตัวอย่างอันนี้นะ เป็นอลูมิเนียมแล้วก็ติดฟอยล์แล้วก็ติดโฟม แล้วทองไออลูมิเนียมเนี่ยค่อนข้างเบามากทุกคนเนี่ยเบาวิ่งเลยเห็นไหมเบามากค่ะทุกคนถ้าเป็นทองแดงมันก็จะราคาแพงแล้วก็น้ำหนักมันก็จะดีกว่า มันก็คุ้มในการที่จะขูดแล้วมันก็จะขูดง่ายด้วย ถ้าเป็นพวกฟอยล์พวกกาวหรือว่าไอโฟมที่ติดตู้เย็นอะ ที่เป็นติดทองแดงอ่ะมันจะขูดง่ายค่ะขูดรุ่นปื๊ดรุ่นปื๊ดเลยแต่อันนี้คือแบบกาวแบบกาวก็ยังใหม่อยู่อ่ะทุกคนกาวก็ยังใหม่ตู้เย็นนี้น่าจะเป็นตู้เย็นยังใหม่ๆอยู่เลยนะเนี่ยดูจากสีโฟมนะคะน่าจะใหม่อยู่ นะโฟมก็ยังใหม่อยู่ นะ แต่ว่ามันพังเขาก็ต้องแกะขายเจ้าของเขาน่าจะแกะเองแล้วก็น่าจะแบบจะเอาไปขายแต่มันไม่ได้นะคะทุกคนเนาะมันไม่ได้เนาะ ขายไม่ได้นะคะแบบนี้ติดโฟมติดอะไรแล้วมันก็เอาไปขายที่ร้านเขาก็ไม่ซื้อค่ะเพราะว่ามันไม่คุ้มค่าที่เขาจะต้องมาแกะนะคะทุกคนเนาะ บอกตรงๆเลยให้ฟรีๆก็ยังไม่เอาเลยนะคะเพราะว่ามันไม่คุ้มค่าแกะค่ะทุกคนเนี่ยต่อให้พนักงานเก็บขยะเอาบอกว่าเอาไปเลยพี่เอาไปฟรีๆเราก็ไม่เอานะคะ เพราะว่ามันไม่คุ้มค่าแกะค่าทำไงคะทุกคนค่าเสียเวลามัน
ส่วนอันนี้นะคะก็คือ ทองแดงนะคะทุกคนเนาะทองแดงที่ติดฟอยล์ ติดฟอยล์ติดโฟมติดกาวอันนี้ขูดออกนิดเดียวก็ออกแล้วนะคะทุกคนดิฉันก็เคยทำคลิปขูดให้ดูหลายคลิปแล้วเนาะก็จะไม่ขูดนะคะเนื่องจากวันนี้ไม่ค่อยสบายนะคะทุกคนเนาะ เนี่ยค่ะก็ขูดง่ายนะคะมันก็จะหลุดล่อนออกมาได้ง่ายอันนี้เป็นอลูมิเนียมเราเอากลับมาด้วยนะคะเอากลับมาทำคลิปนี่แหละค่ะ เนี่ย ค่ะทุกคน มันติดกาวค่ะทุกคนมันกาวมันยังใหม่มันขูดออกยากเห็นไหมคะที่ร้านเขาก็ไม่อยากจะรับซื้อนะคะแต่ถ้าคุณขูดได้จริงๆก็สามารถขายได้นะคะทุกคนถ้าขูดได้ก็ขายได้อันนี้คืออลูมิเนียม หลอด ข้างตู้เย็นที่เป็นอลูมิเนียมส่วนอันนี้คือทองแดงนะคะทุกคนเนาะทองแดงมันจะค่อนข้างมีน้ำหนักนะคะทุกคนแล้วก็ขูดง่ายราคาก็จะดีกว่าส่วนอลูมิเนียมราคาก็จะต่ำแล้วก็ขูดยากนะคะดิฉันก็เพิ่งเจออลูมิเนียมนะคะปกติถ้าของไม่ดีจริงๆก็จะเป็นเหล็กเนาะอันนี้ก็คือที่ดิฉันขูดแล้วเรียบร้อยค่ะเห็นไหมคะขูดออกมันก็จะเกลี้ยงเลยค่ะทุกคนมันก็จะขูดง่ายเกลี้ยงเลยค่ะแต่อลูมิเนียมมาขูดยังไงมันก็ไม่เกลี้ยงเห็นไหมคะทุกคนมันก็ยังมีคราบกาวอยู่เห็นไหมคะเนี่ยคราบกาวมันจะขูดยากกาวค่อนข้างใหม่โฟมก็ค่อนข้างใหม่นะคะอันนี้ถ้าตู้เย็นดีๆเห็นไหมคะโฟมมันจะเก่าไปแล้วอะสีมันจะออกเหลืองๆไปแล้วมันจะเก่าไปแล้ว แต่อันนี้คือน่าจะเป็นตู้เย็นใหม่นะคะก็มาถ่ายให้ทุกท่านได้ดูนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างอันนี้คือดิฉันขูดนะคะทุกคนขูดแป๊บเดียวก็เสร็จเรียบร้อยเห็นไหมคะมันขูดง่ายเห็นไหมคะที่เป็นทองแดงและน้ำหนักมันก็จะดีกว่าราคามันก็จะดีกว่านะคะอันนี้ก็คือส่วนที่เป็นทองแดงนะคะอันนี้คือส่วนที่เป็นอลูมิเนียมอันนี้ก็คือที่เป็นทองแดงแต่ยังไม่ขูดนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็ขูดง่ายด้วยนะคะขูดไม่ยากค่ะอันนี้จะขูดยากนะคะก็มาทำให้ดูนะคะทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปของเรานะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย